คลิปวิดีโอแนะนำสาระสำคัญของมาตรฐานทางจริยธรรมตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้กำหนดให้มีมาตรฐานทางจริยธรรมไว้สองมาตรา คือ มาตรฐานทางจริยธรรม มาตรา เจ็ดสิบหก วรรค สาม และมาตรา สองร้อยสิบเก้า มาตรฐานทางจริยธรรมตามมาตรา เจ็ดสิบหก วรรค สาม ให้มีมาตรฐานทางจริยธรรมสำหรับข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐในกำกับของฝ่ายบริหาร โดยมีพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นหลักสำคัญในการจัดทำประมวลจริยธรรมของหน่วยงานของรัฐ รวมทั้งมาตรการและกลไกที่มีประสิทธิภาพ เพื่อเสริมสร้างให้เจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติตามมาตรฐานหรือประมวลจริยธรรม พระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรฐานทางจริยธรรมตามมาตรา สองร้อยสิบเก้า ให้มีมาตรฐานทางจริยธรรมสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระคณะรัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาโดยมีมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน หัวหน้าหน่วยงานธุรการ และองค์กรอิสระ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระ ร่วมกันเสนอและกำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมฉบับนี้ ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้ที่สนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมาตรฐานทางจริยธรรม สามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์สำนักงานกพ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ซี เอส ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจำขึ้นใจได้ที่ Google Play และ App Store หรือติดตามข่าวสารจากศูนย์ส่งเสริมจริยธรรม สำนักงานกพได้ทางโซเชียลมีเดียต่างๆ จัดทำโดยศูนย์ส่งเสริมจริยธรรม สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน